เอ่อ ขอโทษนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ เฮ้ย โอ้โห โรเบิร์ตนี่เอง ตกใจหมดเลย เอ้าเฮีย สวัสดีครับ เอ่อ ไม่ทราบว่ามีปัญหาอะไรให้ช่วยไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยหรอกชีวิตเฮียดี ไม่เชื่อก็ดูโรเบิร์ตสิแต่เฮียสงสัยอยู่นิดเดียวรถดำนาคันใหม่ที่เฮียเพิ่งซื้อไปอ่ะยังอยู่ในระยะรับประกันใช่ไหมแล้วเฮียจะได้รับบริการอะไรบ้างอ่ะ
สินค้าที่อยู่ในระยะรับประกัน เรามีบริการดีๆให้เฮียเพียบเลยครับ ปีที่หนึ่งรถดำนา เรามีบริการตรวจเช็คฟรี สาม ครั้ง
แล้วโดรนนะครับ
โดรนแล้วก็มีกับโครงการบินอุ่นใจ บริการตรวจเช็คและซ่อมโดรนถึงบ้าน
หมดแค่นี้เหรอ
ปีที่สองยังมีโครงการคุ้มอุ่นใจ ตรวจเช็คฟรี สอง ครั้ง
โอ้ลืมไปแท็กเตอร์คู่บุญน่ะอยู่กับเฮียตั้งแต่สมัยหนุ่มๆหมดระยะรับประกันมานานแล้วแบบเนี้ยคูโบต้าจะมีสิ่งดีๆอะไรให้กับเฮียบ้าง
หมดระยะรับประกันเราก็ปัง เพราะคูโบต้าคันที่ใช่ มอบสิ่งดีๆให้ทุกช่วงเวลา เรามีบริการตรวจเช็ค บำรุงรักษา ซ่อมรถให้พร้อมใช้งาน และรับส่วนลดค่าอะไหล่กับบริการคูโบต้า Service Care และยังมีบริการคูโบต้า Service Day ที่ไปดูแลรถลูกค้าถึงที่
อ๋อโรเบิร์ตเขาถามว่าแล้ว Service Day เขามีบริการอะไรบ้าง
โอเคโรเบิร์ต เรามีบริการฟรีตรวจเช็คสภาพ เครื่องจักรกลทุกยี่ห้อ และโดรนการเกษตร ฟรีค่าแรงช่าง รับส่วนลดอะไหล่และน้ำมัน
แล้วถ้าเฮียมีปัญหาในการใช้งานอยากจะนัดช่างมาซ่อมต้องทำยังไง อ๋อ หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด
ใช่เลยครับ เรามี หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด สายด่วนบริการสยามคูโบต้าที่ให้บริการทุกวัน และพิเศษในช่วงหน้าเกี่ยว เราก็มี Flash Service ให้บริการซ่อมอย่างรวดเร็ว ขยายเวลาดูแล เพื่อให้เกษตรกรไม่เสียเวลาเก็บเกี่ยว
อะไรก็หาง่าย น้องสั่งอะไรหน่อย
ใช่เลยครับ หาง่ายครอบคลุมมากกว่า หนึ่งแสนรายการ แถมผ่อนได้ด้วย หรือซื้อออนไลน์ก็มี ผ่านคูโบต้าสโตร์มีส่วนลดพิเศษเพียบนะบอกเลย
ยังไม่หมดอีกเหรอสิ่งดีๆมันมีเยอะเกิน
หากเป็นลูกค้าคูโบต้าจะได้เป็นครอบครัวคูโบต้าแฟมิลี่รับสิทธิ์ในการสะสมคะแนน เพื่อนำมาแลกของรางวัลต่างๆ มากมาย และยังมีคูโบต้า Connect ผู้ช่วยที่พร้อมตอบทุกปัญหา ให้คำปรึกษาทุกเรื่อง โดยเฉพาะสมาชิกสถานะพรีเมียม จะมีสายตรงคอยดูแล เหมือนเป็นเลขาส่วนตัวให้ด้วย และในส่วนของ เอส เค แอล เรามี เอส เค แอล Card ซื้อสินค้าอะไหล่ซ่อมบำรุงวงเงิน ห้าหมื่น บาท
โอ้โห ห้าหมื่นบาทเชียวเหรอ
ใช่ครับ
แล้วอย่างเฮียในลูกค้าเก่าอยากจะได้แทรกเตอร์ใหม่จะได้อะไรบ้างล่ะเพราะว่าเขาจะมาขอซื้อ แล้วมันได้ราคาดี
เฮียจะได้ส่วนลดดอกเบี้ยทุกครั้งที่เฮียซื้อสินค้าเลยครับ บอกแล้วคูโบต้าคันที่ใช่ มอบสิ่งดีๆให้ทุกช่วงเวลา เป็นไงครับ จึ้งไหมเฮีย
จิ้นเลยขอบคุณคูโบต้าที่อยู่คู่กับเฮียมาตลอดเส้นทางของการเป็นเกษตรกรเลยนะ
ยินดีด้วยนะครับเฮีย
ครับผม
ยินดีด้วยครับโรเบิร์ต